โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดต สำหรับกิจกรรมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเป็นตรงนี้นะ ก็จะเป็นเติมเงินส่งท้ายปี รับ skin ถาวรทันที เมื่อเติม เก้า คูปอง และล็อกอินครบ เจ็ด วันเนาะ ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจนถึง หก ธันวาคมนี้นะ ก็ ก็แค่เติมคูปองเนาะ แล้วก็ล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันก็ได้ของมาแล้ว เท่าที่ดูก็จะมี เอ่อ ลูกแก้ว อีโมจิ เอ่อ อันนี้เป็นชิ้นส่วน skin คัมภีร์ขั้นสูง แล้วก็เป็นบัตรเช่า Ultimate เอฟเฟกต์สังหาร และอีกอันหนึ่งก็เป็น skin พิเศษเนาะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละอันดูแล้วกันนะ โอเคครับ พอกดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะมีให้เติมเงิน แล้วก็เป็นรายละเอียดของต่างๆละกัน อือฮึ เดี๋ยวลองกดเติมเงินดูแล้วกันเนาะ แล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วน skin ทั่วไป ตาอัญเชิญ Ultimate เออ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างไป
桜花祭始まるわよ。
The world down here is so much more entertaining.
うつつには、君には会わず、夢にだに。
Handle.
Come on. Oh, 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 you. Oh, oh, no. <laughs> Yeah, the ocean, we're here.
この戦に命を懸ける。
Huh? No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ at Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็เป็น skin เช่า เจ็ด วันเนาะ ก็มี skin ตามเราโชว์ไป ก็เดี๋ยวไปดู skin พิเศษละกันเนาะ มี skin พิเศษมี skin อะไรบ้าง
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings. Whoa! Okay, let's see. Where's the treasure? Hmm? Mm.
โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะลองมาเติมคูปองดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงสำหรับกิจกรรมนี้ โอเค ก็ไปเติมคูปองมาแล้วเนาะ เราสามารถกดล็อกอินตรงนี้ได้เลย ก็ได้เป็นลูกแก้วมาแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin ที่ผมมีเนาะ แล้วก็รีวิว skin เท่าที่มีให้ดูแล้วกันนะ
どう？その目にしっかり焼き付けた？
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วคาเฟนี่ skin นี้เราก็ชอบอยู่นะ มีท่า warp ด้วย เดี๋ยวให้ดู น่ารัก กระต่ายโมจิ บึ้ง โอเค อันนี้โจมตีปกติเนาะ เราว่า skin นี้ของคาเฟนี่ก็น่ารักมากเลย
春の匂いが満ち溢れているわ。
ใคร main คาเฟนี่เราว่าไม่ควรพลาด skin นี้ โอเค เดี๋ยวลองโจมตีให้ดูเนาะ นี่มันจะเป็นกลีบดอกซากุระ อันนี้คือ skill หนึ่งเนาะ เรามาดู skill สองกัน ปึ๊บ นี่ ปุ่ม อือฮึ อันนี้คือ skill สอง ก็ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วว่าก็ใช้ได้เลยนะสำหรับ skill สอง เท่อยู่ ชอบอยู่ โอเค เดี๋ยวต่อไปอันนี้ไป skill ที่สอง ถ้าเป็นในร่างปืนกลนะก็จะมีน้องกระต่ายมาวิ่งกับเราด้วย แต่ว่าถ้าเปลี่ยนอีกร่างหนึ่งเป็นร่างนี้ก็จะเป็นสไลด์ไปแล้วก็ยิง สไลด์ไปแล้วยิง สไลด์ไปแล้วยิง โอเค แล้วต่อไปจะเป็น Ultimate Skill เนาะ จะเป็นแบบนี่ซากุระ แรงๆเลยประมาณนี้ ต่อเลย ปัง ก็เป็นอีก skin ที่น่าสนใจนะเผื่อใครชอบ เราว่าโอเคใช้ได้เลยสำหรับ skin นี้ ฮึบ ปัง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  โอเคครับ เดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกันนะ
Every day with me is a sunny day.
โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใน gameplay skin นี้กันนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มจากนี่ละกัน เดี๋ยวอัพ skill ก่อนฮึบ โอเค เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ warp กัน นี่เป็นไง เอฟเฟกต์ เข้ากับฤดูนี้เหลือเกิน <laughs> แต่เท่เท่เท่ใช้ได้เอ้ย มีท่ากระโดดลงมาด้วย เอ้ย ใช้ได้
Hmm, battlefield or poolside?
เดี๋ยวมาดูการโจมตีแล้วกันเนาะ เฮ้ย เราว่าอีกนิดนึงไหม ขยับมาหน่อย ฮึบ โอเค ตรงนี้แหละ โอเค ก็จะเป็นแบบปืนฉีดน้ำเนาะ น่ารัก เออเราว่าชุดน่ารัก แต่ว่าไวโอเลตเขาต้องคน concept มีผ้ากันผ้าพันคอที่คอนะ อันนี้เป็น skill หนึ่ง ปืนใหญ่เป็ด น่ารัก น่ารัก โอเค ต่อไปเป็นปาระเบิด นี่ปาเป็ดย่างไป ตูม น่ารักอะ ชอบชอบ อันนี้ชอบอยู่เหมือนกัน
The surf.
โอเค แล้วดู Ultimate Skill นะ ปุ้ง ปืนน้ำ ปึ๊บ ปุ้ง โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของ Violet แล้วต่อไปไปดู skin ที่น่าจะได้ถาวรในกิจกรรมนี้กันนะ
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กัน เริ่มจากเอฟเฟกต์วาร์ปก่อนเลยละกัน อืม น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะอันนี้ น่าจะเปลี่ยนแค่ชุด แต่ก็น่ารักดีนะสำหรับชุดคิกซี่ อันนี้การโจมตีปกติเนาะ โอเค เดี๋ยวลองไปใช้พวก skin กับ เอ้ย ไม่ใช่ skill กับฮีโร่กันนะ ปึ๊บ เริ่มจากโจมตีปกติก่อน ก็ไม่มีอะไรเนาะ ธรรมดา อืม เดี๋ยวมาเริ่มจากการใช้ที่ skill ที่หนึ่งก่อนละกันนะ ปึ๊บ ก็ไม่มีอะไร แต่เราว่าชุดนี้ก็น่ารักนะสำหรับตัวคิกซี่ ก็ไม่แน่ไม่แน่ ปึ๊บ ลองนะ เป็น passive ของคิกซี่ด้วยเมื่อโจมตีก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น อันนี้ skill สอง โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ มาดูที่ Ultimate Skill กัน ปึ๊บ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดู skin สุดท้ายที่เรามีกันนะ
Did you know that there are four hundred forty-four ways to skin a man?
โอเคครับ ก็เข้ามาดูตัวเกมเนาะ มาดูสำหรับ skin อันนี้ของ Maloch กัน เราว่าอันนี้มันดูกวนๆอยู่เลยสำหรับ skin นี้นะ ก็เอฟเฟกต์วาร์ปมันก็ไม่มีเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูท่าโจมตีแล้วก็ skill ต่างๆกันเนาะ อือฮึ เราว่า Maloch ไม่ว่า skin ไหนมันจะดูโจมตีดูรุนแรงมากเลยอะโอเค เดี๋ยวมาดูการใช้โจมตีกันปกติก่อนแล้วกันเนาะ ปุ๊บ Maloch มันจะดีอย่างหนึ่งป่ะระยะการโจมตีระยะใกล้มันจะไกลตัวอื่นนิดนึง ไม่รู้คิดเองป่ะแต่รู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วก็อันนี้ skill หนึ่งปุ๊บ ก็โอเคนะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ skill สองกันแล้วกันปุ๊บ แล้วก็จะมีเกาะ เกาะเท่อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูที่ Ultimate Skill เราชอบ Ultimate Skill ของ Warlock มากเลย คือแบบ ถ้าลงมันเท่อะตอนโดดลงอะ อือชอบท่าโดดลงอะ เออเราว่าท่าสวยตอนโดดลง ประทับใจประทับใจ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของ Warlock ก็น่าจะหมดแล้วละ skin ที่เรามีในกิจกรรมนี้เนาะ โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะมารีวิวเป็นแนวทางให้ตัดสินใจว่าจะเติมคูปอง เก้า คูปองไหม แล้วก็ล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันเนาะก็จะได้รับของตามที่ทางกิจกรรมได้กำหนดมา โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองร้านด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV เพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ก็ใครสนใจก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย